สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์จากค่าย Honda ที่เปิดตัวใหม่ในปี 2021 นี้นั่นเอง และผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอาจจะยังไม่ครบทุกรุ่นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้สิ้นปีนะครับยังเหลืออีกเดือนกว่าๆแถมยังมี Motor Expo ที่จัดปลายปีนี้อีกด้วยนะครับก็เลยต้องบอกว่ามันอาจจะมีรุ่นใหม่ๆเปิดตัวหลังจากคลิปนี้ปล่อยไปก็เป็นได้นะครับดังนั้นถ้าใครที่อยากจะเพิ่มก็เพิ่มได้นะครับสำหรับคนที่มาดูทีหลังหรือว่าคนที่มาดูในเดือนธันวาหรือว่าเดือนมกรากุมภามีนาเมษานะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงพฤษภาก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง SIA สยามอินเตอร์การประมูล ในปีนี้เนี่ยพี่แกก็เล่นเปิดตัวหลายรุ่นเลยนะครับและรุ่นที่รู้สึกว่าเด่นที่สุดเลยเนี่ยก็น่าจะเป็น CBR 150R ปี 2021 นะครับเรียกได้ว่ายกหน้าของ CBR 250 RR มาทั้งยวงเลยก็ว่าได้นะซื้อรถราคาไม่ถึง 100,000 บาทเนี่ยหล่อเสมือนรถ 200,000 กว่าบาทเลยนะครับราคาของ CBR 150 RR รุ่น Standard เนี่ยจะวางราคาอยู่ที่ 92,900 บาทและรุ่นท็อปที่เป็นระบบเบรก ABS เนี่ยจะวางอยู่ที่ 99,900 บาท ถามว่าแพงไหม ผมก็บอกว่าแพงนะครับ แต่มันก็ยังคุ้มค่ากว่าตัว 2018 นะครับ รุ่นนั้นเนี่ยราคาก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตัวนี้เลย แต่ว่าออปชันต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ให้มาเท่ากับตัว 2021 นะและสำหรับคนที่กำลังมองหาสปอร์ต 150 อยู่เนี่ย ผมก็คิดว่า CBR 150R คันนี้มันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอยู่นะ และในปีนี้ก็ไม่ใช่มีแค่ CBR 150R เท่านั้นนะครับ ยังมี CBR 250 RR SP อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้า SP เนี่ยได้ออปชันที่เพิ่มเข้ามาเยอะอยู่นะครับ อย่างคันเร่งไฟฟ้าหรือว่าจะเป็น Quick Shifter เองเนี่ย SP ก็มีนะครับ แถมราคาของเจ้า SP เนี่ยจะเปิดตัวถูกกว่าเล็กน้อยนะครับรู้สึกว่าราคาของมันจะอยู่ที่ 239,000 บาทนะ ซึ่งมันต่างกับเจ้า CBR 250 RR ตัวก่อนหน้านี้เล็กน้อย เพราะว่าขานั้นเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 249,000 บาท ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยว่าเจ้า SP เนี่ยมันมีราคาถูกกว่า 10,000 บาท แถมยังมีออปชันที่มากกว่าแต่ว่าถ้าเทียบในเรื่องของงานประกอบแล้วเนี่ย หลายๆคนก็ยังบอกว่า CBR 250 RR SP คันนี้เนี่ยอาจจะมีงานประกอบที่ไม่ได้ดีเท่ากับตัวเก่านะครับ เนื่องจาก CBR 250 RR SP คันนี้เนี่ยประกอบโดย Astra Honda ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมันต่างกับ CBR 250 RR ตัวก่อนหน้านี้ที่ประกอบโดย Honda Motor Japan นะครับ หรือว่า Honda ที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ เอาง่ายๆก็คือว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยมันมีงานประกอบที่แตกต่างกันนะครับ ราคาและออปชันเนี่ยมันก็เลยเป็นไปตามที่เราเห็นด้วย และถ้าคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องงานประกอบเนี่ยสำหรับ Honda CBR 250 RR SP ก็ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่นะครับแม้ว่าราคามันจะแอบแพงไปนิดนึง จนมันมีวลีเด็ดที่เขาว่ากันว่าเพิ่มอีกนิดนึงได้ 650อะนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ใจใครใจมันนะครับ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นละกัน และอีกรุ่นหนึ่งที่ Honda เปิดตัวแล้วค่อนข้างเป็นกระแสนะครับ มันมีชื่อว่า PCX 160 นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับว่ามันวิวัฒนาการมาจากตัว 150 นะ ซึ่งราคาเองก็แอบวิวัฒนาการตาม CC นะครับ เพราะว่าราคาของตัว Standard เนี่ยถูกวางที่ 86,900 บาท ส่วนรุ่น ABS เนี่ยจะวางราคาอยู่ที่ 92,900 บาท และสุดท้ายเป็นรุ่น EHEV ที่วางราคาอยู่ที่ 17,500 บาท และราคาที่กล่าวมาเนี่ยถ้าวางขายที่หน้าร้านแล้วนะครับ ให้คุณบวกอีกประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะ อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ย dealer ปั่นราคากันแหลกลานเลย ซึ่งจากที่ผมเห็นในกลุ่ม PCX นะครับ ก็คนที่เขาซื้อตัว Standard เนี่ยเขาซื้อกันมาประมาณเกือบๆ 100,000 บาทนะ ก็ราวๆ 99,000 บาท ซึ่งตัว ABS เนี่ยราคาก็ทะลุแสนนะครับสำหรับหน้าร้าน เอาเป็นว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ว่ากระแสจะเป็นไงก็แล้วแต่ราคาเองเนี่ยก็ยังดีดเหมือนเดิมนะครับ แม้ว่าตัว 160 อาจจะแว้นกันน้อยลง แต่ราคาเองเนี่ยไม่เคยน้อยลงเลยนะ แล้วก็ยังมีสกูตเตอร์ Automatic อีกรุ่นหนึ่งของ Honda ในปีนี้ที่เปิดตัวมาใหม่นะครับ หลายๆคนอาจจะอ๋อแล้วก็ได้นะ มันคือ Honda Lead 125 นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีวงล้อที่แปลกนะครับ ล้อหน้าใหญ่กว่าล้อหลังนะครับ ก็แปลกดีนะสำหรับตัวผมเนี่ยก็มองว่ามันก็เป็นรุ่นที่ใช้งานได้ดีรุ่นหนึ่งนะครับ คือเริ่มเห็นพี่วินมอเตอร์ไซค์พี่ฟู้ดทั้งหลายเอามาใช้กันแล้วนะครับ U-Box โคตรใหญ่นะครับรุ่นนี้แล้วก็เติมน้ำมันเนี่ยก็เติมง่ายนะ แต่ว่าฝาถังน้ำมันเนี่ยค่อนข้างแปลกนะครับ คือเป็นจุดวางที่ไม่คิดว่าจะวางกันได้ตรงนั้นนะ แล้วก็ที่วางเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างกว้าง แต่ว่าดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันแปลกๆไปสักหน่อยนะครับสำหรับตัวผมคือมันจะเท่ก็ไม่เท่จะน่ารักก็ไม่น่ารักนะ แต่มันก็ดูหรูดูพรีเมียมดี แถมราคาเองก็ไม่แรงนะครับ เปิดตัวมาที่ 55,500 บาทเท่านั้น เท่าที่เห็นหน้าร้านขายเนี่ยรวมทะเบียนแล้วก็ประมาณ 57,000 58,000 นะครับ เรียกได้ว่าไม่มีการปั่นราคาแต่อย่างใดสำหรับ Honda Lead 125 อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็น Honda Monkey 125 นะฮะที่ดูเหมือนไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย อาจจะปรับเปลี่ยนแค่สีสัน แต่จริงๆแล้วมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์แถมยังเพิ่มเกียร์มาให้ถึง 5 สปีด จากเดิมจะมีแค่ 4 สปีดเท่านั้น ซึ่งมันอาจจะเหมาะกับการใช้งานมากขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วคนที่ซื้อ Monkey มาเนี่ยก็คงไม่ได้เอามาใช้งานอะไรมากมายนะครับ เพราะมันเป็นรถของเล่นนะ เป็นของสะสม หรือจะเรียกว่ามันเป็น rare item ที่เก็บสะสมเอาไว้ได้ในอนาคตนะครับราคามือ2เนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นเพราะว่าไม่ค่อยมีคนปล่อยนะครับ คนที่ซื้อไว้เนี่ยก็เป็นคนที่มีอันจะกินทั้งนั้นนะครับ คือตัวผมเองก็อยากมีอันจะกินเหมือนกันนะ แต่ด้วยราคาแล้วเนี่ยยอมไม่มีอันจะกินดีกว่านะครับ เพราะว่า Monkey 125 ปี 2021 เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 99,700 บาทนะครับ คืออันนี้เป็นตัวธรรมดานะฮะยังไม่ใช่เป็นตัว Limited Edition นะ เห็นว่าตัว Limited Edition เนี่ยแสนกว่าบาทมั้ง คือพูดได้เลยนะฮะว่ามันไม่ใช่รถใช้งาน แต่ว่ามันเป็นรถของเล่นสำหรับคนรวยมากกว่านะ และอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็น rare item เหมือนกันนะฮะ วางขายอยู่ที่ Clubhouse Honda เหมือนกัน นั่นก็คือ Honda C125 ซึ่งเป็นรถที่สานต่อตำนาน C ไว้คงไว้เพื่อความคลาสสิก แต่ว่ามีดีไซน์ที่หรูหรามากๆนะครับ คือเอาง่ายๆว่าขับขี่รุ่นนี้เนี่ยดูยังไงก็รู้นะฮะว่ารวยนะครับ คือมันดูแพงมากจริงๆ ผมไม่เห็นตัวจริงมาเนี่ยงานประกอบมันดีสุดๆเลยนะ ซึ่งในปี 2021 นี้รุ่นนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์เหมือนกับ Monkey เลยนะครับ แม้ว่าหน้าตาภายนอกจะเหมือนเดิม แต่ว่าภายในเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้ว เราก็เรียกมันว่ารุ่นใหม่ได้แบบสบายใจอยู่นะครับสำหรับราคาของรุ่นนี้นะครับที่เป็นราคาแนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ 89,600 บาทนะครับ ซึ่งราคาหน้าร้านเนี่ยอาจจะสูงขึ้นมากกว่านี้อีกเล็กน้อยสำหรับคนที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่เนี่ยก็ไปตำกันได้ที่ Clubhouse Honda เลยนะ และคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ มันคือ Honda Wave 110i รถแม่บ้านขวัญใจสายหมอบตลอดกาลนั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้ก็มีโฉมใหม่ในปี 2021 นี้เหมือนกัน บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าที่ขายอยู่เนี่ยมันคือรุ่นใหม่แล้วนะครับ แต่แค่ว่าหน้าตามันยังเหมือนเดิมเท่านั้น ซึ่งรุ่นใหม่นี้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ทั้งหมดนะครับ มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เรียกได้ว่าเหมาะกับยุคนี้มากๆนะครับ น้ำมันโคตรแพงเนี่ยผมคิดว่าขี่เวฟน่าจะเหมาะที่สุดแล้ว ในเรื่องของความทนทานเองเนี่ยก็ตอบโจทย์อยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้แม้ว่าหลายๆ คนจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันไม่ทนเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ แต่ถ้าเทียบกับรถทั่วไปในปัจจุบันนี้เนี่ยเวฟเองก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ทนมากๆนะครับ อีกทั้งเรื่องของอะไหล่เรื่องของศูนย์บริการเองเนี่ยมันก็ง่ายไปซะหมดนะครับ มันจึงทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยเลือกที่จะซื้อเวฟนั่นเอง เอาง่ายๆว่าถ้าไปซื้ออีกค่ายหนึ่งเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าประหยัดกว่าดีกว่าแรงกว่าใช่ไหมแต่ว่าเวลา service ทีเนี่ยช่างข้างนอกหรือว่าช่างที่ไม่ใช่ช่างศูนย์นะครับเขาก็จะไม่ค่อยอยากซ่อมเท่าไหร่ บางทีก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเบิกอะไหล่นานนะ ต้องจอดรถทิ้งไว้อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเวฟเนี่ยคือจับอะไหล่ใหม่มาใส่ได้เลย เอาง่ายๆว่าร้านซ่อมทั่วไปเนี่ยเขาสำรองอะไหล่เวฟไว้มากที่สุดนั่นเอง ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมาะกับคนที่ชอบอะไรง่าย ๆนะครับ ซื้อง่ายขายง่าย ซ่อมง่าย อะไหล่หาง่าย ศูนย์บริการหาง่าย และที่สำคัญออปชันแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าตัวรถไม่ได้มีออปชันอะไรที่ซับซ้อนเลย เอาเป็นว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเหมาะกับคนง่ายๆนะครับกำลังมองหารถสักคันเนี่ยถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับอยากคิดง่ายๆก็ซื้อเวฟละกันนะ สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมอาจจะตกหล่นไปบางรุ่นนะครับอย่างสกูปปี้เนี่ยก็มีการเปิดตัวลายใหม่สีใหม่ Limited Edition อะไรเงี้ยมันก็มีใหม่มาเรื่อยๆนะอย่าง CT 125 เองเนี่ยก็มีสีใหม่นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เอามาพูดเพราะว่ามันก็แค่สีใหม่ยังไงล่ะ เอาเป็นว่าถ้ามีบิวรุ่นไหนที่ผมตกหล่นไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับในส่วนของคลิปหน้าจะเป็นค่าย Yamaha ในปี 2021 นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะและก่อนที่จะจากลากันไปในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ